อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
กระผมนายอับดุลฮากิมยูโซ
กับผมนายวงศ์เจใหม่
ดิฉันนางสาวนัสรีอาเบน
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนบำรุงมุสลิมีน วันนี้พวกเราขอนำเสนอแผนเจลลดไข้จากผักพื้นบ้าน จากใบตำลึงและผักกูด สมมติฐานนะครับ เจลลดไข้จากใบตำลึงและผักกูดที่สามารถลดอุณหภูมิของผิวได้ ตัวแปรที่เกี่ยวข้องในดังนี้นะครับ ตัวแปรต้นคือใบตำลึงและผักกูดในอัตราส่วนต่างๆ 2. ตัวแปรตามคือการลดอุณหภูมิของร่างกาย ตัวแปรควบคุมคืออัตราส่วนของส่วนผสมต่างๆ อุณหภูมิร่างกายปกติที่อุณหภูมิ 35 ถึง 37 องศาเซลเซียส 3. อุณหภูมิของห้องทดลองอยู่ที่ 28.5 องศาเซลเซียส ที่มาและความสำคัญปัจจุบันในเขตพื้นที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี มีการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่ และมีแนวโน้มการแพร่ระบาดของเชื้ออย่างต่อเนื่อง กระทบทางด้านร่างกายทำให้คนในพื้นที่เป็นไข้ไม่สบายปวดเมื่อยตามร่างกาย บางคนมีไข้สูง ทางการแพทย์รักษาแล้วจะนิยมใช้เจลลดไข้ แต่ในพื้นที่ของเราเจลลดไข้ยังหาซื้อได้ยากแถมยังราคาแพงอีกด้วย คณะจัดทำจึงมีแนวคิดว่าในเมื่อใบตำลึงและผักกูดมีฤทธิ์เย็นมีประโยชน์ต่อร่างกาย และยังสามารถดับพิษร้อน และแถมยังสามารถปรับอุณหภูมิ และลดการสะสมของอุณหภูมิในร่างกายได้อีกด้วย ถ้านำมาทำเป็นเจลลดไข้จากใบตำลึงและผักกูด คงมีส่วนช่วยในการลดอุณหภูมิของร่างกายได้ ขอบเขตการศึกษา ประสิทธิภาพของการลดอุณหภูมิจากเจลลดไข้ ใบตำลึงและผักกูด ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. เจลลดไข้ที่สามารถลดอุณหภูมิของผิวได้ 2. ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อเจลลดไข้ตามท้องตลาดที่มีราคาแพง
ก็คืออุปกรณ์ในการทำแผ่นเจลลดไข้ข่าวพื้นบ้าน มีครกน้ำกูดที่ปั่นละเอียดใบตำลึงที่ปั่นละเอียดแล้วก็เจลาตินเกลือปรอทวัดไข้ช้อนแล้วก็ผ้าสาลูของ
ขั้นตอนหรือวิธีการทำนะคะตอนแรกนำผักกูดหรือใบตำลึงเด็ดใส่ลงในครกแล้วก็ตำให้ละเอียด แยกกากเอาแค่น้ำอย่างเดียวนำเจลาติน 3 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือ 1 ช้อนโต๊ะ และน้ำ 1 ช้อนโต๊ะ คนคนคนให้ละลาย ไปใส่ในแม่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ และนำแม่พิมพ์นั้นไปแช่ในตู้เย็นเพื่อให้มันเซ็ตตัวค่ะ
ทดสอบใบตำลึงและผักกูดตำลึงเปอร์เซ็นต์ความแตกต่างของการลดอุณหภูมิก่อนทดลองและหลังทดลองอยู่ที่ 11.87% ผักกูดเปอร์เซ็นต์ความแตกต่างของอุณหภูมิก่อนทดลองและหลังทดลองอยู่ที่ 12.54% เจลใบตำลึงและผักกูดอยู่ที่ 9.29% ตอนที่ 2 คือการทดลองประสิทธิภาพของเจลลดไข้ใบตำลึงในการลดอุณหภูมิของร่างกายอัตรา1 ต่อ 1 คือทดลองอยู่ที่ 14 และอุณหภูมิ 1 นาทีถึง 10 นาที ค่าเฉลี่ยทั้งหมดอยู่ที่ 36.21 ตอนที่ 3 ลองประสิทธิภาพของเจลลดไข้ผักกูด อุณหภูมิของร่างกายอัตราหนุน1ต่อ1 อุณหภูมิปกติของเจลก่อนทดลองอยู่ที่ 35.31 และค่าเฉลี่ยอุณหภูมิ 1 นาทีถึง 10 นาที รวมทั้งหมดอยู่ที่ 35.1 38.98 ตอนที่ 4 การทดสอบการทดลองประสิทธิภาพของเจลลดไข้ใบตำลึงผักกูด และเจลลดไข้ตามท้องตลาด อุณหภูมิปกติของเจลใบตำลึงอยู่ที่ 35.4 อุณหภูมิร่างกายของคนไข้อยู่ที่ 11.8 อุณหภูมิค่าเฉลี่ยทั้งหมดอยู่ที่ 36.24 อุณหภูมิปกติของเจลลดไข้ผักกูดอยู่ที่ 35.38 อุณหภูมิร่างกายของคนไข้อยู่ที่ 11.28 และอุณหภูมิค่าเฉลี่ยทั้งหมดอยู่ที่ 36.25 อุณหภูมิปกติของเจลลดไข้ตามท้องตลาดอยู่ที่ 35.54 อุณหภูมิร่างกายของคนไข้อยู่ที่ 41.1 และอุณหภูมิค่าเฉลี่ยทั้งหมดอยู่ที่ 36.48 ขอบคุณครับ
สรุปผลการทดลองจะได้ว่าเจลลดไข้จากใบตำลึงและผักกูดสามารถลดอุณหภูมิผิวของผู้ที่เป็นไข้ได้ เริ่มจากนำเจลลดไข้จากใบตำลึงและผักกูดวัดเทียบกับเจลลดไข้ตามท้องตลาดแล้ว ผลปรากฏว่าเจลลดไข้จากใบตำลึงลดได้ถึง 36.24 องศา
ไม่
ลดไข้จากผักกูดลดได้ 36.25 องศา และเจลลดไข้ตามท้องตลาดลดได้ 36.47 องศาค่ะ จะเห็นได้ว่าใบตำลึงจะมีประสิทธิภาพ
การทดลอง เจล
ของการลดไข้มากกว่าผักกูดและเจลลดไข้ตามท้องตลาด อธิบายผลจากการศึกษาเจลลดไข้จากใบตำลึงและผักกูด คณะผู้จัดทำสามารถทดลองการลดอุณหภูมิผิวของเจลลดไข้จากใบตำลึงและผักกูด เพื่อลดอุณหภูมิร่างกายอันเป็นสาเหตุของการเป็นไข้ เจลลดไข้จากใบตำลึงผักกูดไปประคบที่หน้าผากของผู้ที่เป็นไข้ในระยะเวลา 1-10 นาที เสนอแนะ 1. ควรอายุการใช้งานของเจลลดไข้จากใบตำลึงและผักกูดให้นานกว่าเดิม 2. ควรบรรจุภัณฑ์ให้น่าใช้มากขึ้น ขอบคุณค่ะ